ก็จงพราวพราวสักกาวมันดังดวงดาวที่สงคราม พราว พราวทงนภา โอ้เธอ จะเป็นใครนั้นเธอจงพราวพราวพราว พราว
คุณผู้ชมคะ ถ้าเราพูดถึงความกลัวค่ะ ความกลัวเนี่ยมีไว้เพื่อให้เราต่อสู้พุ่งชนไปกับมันค่ะ อย่างคุณสีเองก็เคยกลัว เคยกลัวที่รู้สึกว่าตัวเองจะเป็นนางแบบมืออาชีพไม่ได้
อืม
เลยตัดสินใจออกจากเมืองไทยเลยไปฝรั่งเศส
ใช่ค่ะ
ไปทำไมคะ
ก็ไปให้รู้สึกว่าตัวเองเป็นนางแบบอาชีพนะ อืม
อืม
ก็ไปให้รู้สึกว่าตัวเองได้ทำงานที่ก้าวหน้าขึ้น ไปให้รู้สึกว่าตัวเองได้ทำงานที่ท้าทายตัวเองมากขึ้นนะคะ
ครับ
ทำไมต้องเป็นฝรั่งเศสล่ะคะ
เออ
เพราะว่าเออสิมีโอกาสได้เซ็นสัญญากับเอเจนซี่ที่ฝรั่งเศสไว้เรียบร้อยแล้วก่อนเรียนจบค่ะ ก็เลยตัดสินใจพอเรียนจบปุ๊บก็ไปเลย แล้วเอเจนซี่ที่เซ็นสัญญาเนี่ยเป็นเอเจนซี่ที่ดังมาก
ค่ะ
เป็นระดับ top ห้า ของ
ฮะ
ยุโรปหรือทั่วโลกเลยค่ะ สัญญาก็คือสัญญาหนึ่งปีเซ็นทุกๆหนึ่งปี แล้วก็คือในสัญญาสิจำได้เลยว่าข้อที่เขาแปลเป็นภาษาอังกฤษที่สำคัญคือต้องรักษาหุ่นอย่างนี้วันที่เจอกับวันที่กลับมาทุกครั้งต้องห้ามเปลี่ยนแปลง
ครับ
อันนั้นคืออย่างหนึ่งที่จำได้ใช่ค่ะเขา
ฮะ
fix มากที่นู่นเพราะการแข่งขันสูงมากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สัญญาข้ออื่นก็ประมาณว่าห้ามมีเอเจนซี่ซ้ำซ้อนคือเขาต้องมีหน้าที่เป็นผู้จัดการของเราคนเดียวประมาณเนี้ยค่ะสัญญาหลัก
ครับ
แล้วเขามีการันตีให้ไหมคะว่าในหนึ่งปีที่เราเซ็นกับเขาไปมีงานให้เราเท่านี้เท่านี้เท่านี้งาน
ๆไม่มีเลยค่ะไม่การันตีเลยค่ะไม่ได้ไม่ได้การันตีเลย
หรอ แล้วเขาหางานให้เรายังไงอะคะ
คืออ่ะเราต้องบอกเขาแจ้งเขาว่ารอบนี้นะสิจะมาอยู่กับเขาหนึ่งเดือนสองเดือนเขาก็จะแบบว่าเริ่มหาลูกค้าให้เราเสร็จแล้วทีเนี้ยเราก็อยู่สมมติอ่ะพรุ่งนี้ต้องไปทำงานวันนี้เราอยู่บ้านรอดูว่าพรุ่งนี้ต้องไปทำงานที่ไหนรอรับอีเมลค่ะทุกๆวัน
ครับ ฮะ
อย่างเดียวเลยอะคะ
ใช่รอรับอีเมลเขาจะส่งมาให้ว่าแบบพรุ่งนี้สิบโมงถึงเที่ยงลูกค้าที่นี่ที่อยู่เท่านี้ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงที่นี่ที่นี่คือเวลามันจะเปิดให้เราเลือกเอาเองว่าไปกี่โมงค่ะ
ครับ
แล้วเรา
ก็เป็นอย่างนี้ทุกๆวันรับอีเมลแล้วก็เปิด
ค่ะ
Google Map ดูหาแผนที่แล้วก็ดูแผนที่ metro แล้วก็เป็นอย่างนี้ทุกๆวันค่ะสมมุติเราไปถึงที่
ฮะ
casting ของโชว์แฟชั่นโชว์หนึ่งแล้ว ก็เดินไปก็ต้องต่อคิวก็จะมีนางแบบสวยๆยืนรอคิวอยู่ข้างหน้าเราอยู่แล้วเราก็เริ่มแบบใจสั่นนิดนึงคือเป็นแบบสวยๆหมดเลยหุ่นดีแต่งตัวดีทุกคนถือ port หนึ่งอันเป็น port เล่มดำอันใหญ่ๆค่ะแล้วก็ใน port เนี่ยจะต้องมี comp card เป็นคล้ายๆนามบัตรเราแผ่นใหญ่ๆแล้วก็มีเป็นรูปหน้าเราที่ไม่ได้แต่งหน้าเยอะคือเห็นว่าเป็นเราอะค่ะแล้วก็มีชื่อเราแล้วก็สัดส่วนและความสูงค่ะ หลังจากนั้นพอถึงคิวเราปุ๊บเราก็ยื่น port ให้เขาดูเขาก็จะอย่างเงี้ยมอง port มองหน้าเราเหมือนเดิม เอาโอเคไหนเดินให้ดูซิเราก็เดินให้ดูไปกับเท่านั้นแหละค่ะคือโอกาสของเรา
กี่วิคะ เอาจริงๆมันแค่กี่วิ
<laughs> ไม่เกินหนึ่งนาทีแน่นอนค่ะ
ที่เราจะถูกตัดสินว่าเราจะได้รับงานนั้นหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่
วันหนึ่งที่เคยไป test งานค่ะ เยอะที่สุดกี่งาน
โหเยอะมากค่ะจำได้ว่าสิบเจ็ดงาน
โอ้โห
วันต่อมาใช่ในหนึ่งวันสิบเจ็ดงาน
หนึ่งวัน
สิบเจ็ดงาน
ต้องวิ่งไปสิบเจ็ดที่ตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสามทุ่มคือสี่ไม่ได้เข้าบ้านเลยวิ่งไปตลอดเวลาสิบเจ็ดที่ค่ะที่เยอะที่สุด
แล้วสิบเจ็ดที่เนี่ยได้ไหมคะ
สิบเจ็ดที่ก็ได้ประมาณ <laughs> สองสามที่โดยเฉลี่ย
โอ้โห
ค่ะ เราพอได้งานมีห้องเสื้อไหนบ้างคะที่ที่
<laughs>
คนไทยรู้จักอ่ะ
ก็ที่เป็นไฮไลท์เลยนะคะก็
ค่ะ
ฮะฮะ
มีหลุยส์วิตตองค่ะก็ดังมากใครไม่รู้จักนี่
ก็เป็นแบรนด์ที่สาวๆทุกคนพูดถึงนั่นแหละครับหลุย
ใช
ค่ะ
ส์วิตตอ่งหลุยส์วิตตอง
มีหลุยส์วิตตองตอนนั้นเป็นเป็นอะไรที่ไม่คาดคิดเลยจริงๆหลังจากนั้นก็มีชองปอลโกติเย่
ครับผม
ค่ะ
ก็คือดังมากในเมืองไทยเช่นกันและดังมากในฝรั่งเศสเช่นกันค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีเอ่อวิเวียนเวสต์วูดค่ะ
ฮะ
ก็มีโอกาสได้เดินทุกทุก season เลยที่ไปก็น่ารักมากค่ะเสื้อผ้าก็น่ารักจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งแล้วก็มีเอ่อลิมี่ฟุยเป็นลูกสาวของโยจิยามาโมโตะค่ะก็ดังเหมือนกัน
ครับ อืม ครับ
ก็มีคนญี่ปุ่นเขาจะคลั่งมากค่ะกับลิมี่คนเนี้ยค่ะคนที่เป็นลูกสาวโยจิแล้วก็มีเปียร์กาแดงเคยได้เดินแล้วก็มีมีอีกเยอะอะแต่แต่จำชื่อไม่ค่อยได้หลังจากนั้นก็จะมีเป็นดีไซเนอร์ที่ดังๆในฝรั่งเศสก็มีมามาริเต้ฟองซัวจิบงซึ่งพี่ๆดีไซเนอร์ไทยรู้จักเยอะ
ครับ ฮะ
ค่ะ
ครับ
มากค่ะแล้วก็มีอื่นๆอีกเยอะอะค่ะจำชื่อไม่ได้แล้วอะ
ฮะ
หลาย ๆ อย่างเนี่ยแต่อันที่เป็นไฮไลท์จริง
เยอะจริง
ๆ ที่คนไทยรู้สึกตื่นเต้น
ค่ะ
ก็คือหลุยส์วิกตองเพราะว่าคุณสีถือว่าเป็นคนไทย
ใช่
เป็นนางแบบคนไทยคนเดียวที่ได้เดินให้กับแบรนด์ระดับโลกขนาดนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันเริ่มยังไงอะคะ
ก
ก็ไป cast งานเหมือนที่เล่าให้ฟังหรือเปล่า
็ไป cast งานอย่างที่เล่าให้ฟังวันนั้นก็มีชื่อหลุยส์วิตตองโผล่มาตรึ้งอีเมลก็
ค่ะ
ๆรีบไปเลยป่ะครับ
<laughs> ตื่นเต้นไม่รีบไปไม่ได้
มาตอนกี่โมง มาตอน
<laughs> อ้าว
ตอนเย็นห้าโมงเย็นจำ
กี่โมง ค่ะ
ห้าโมงเย็นฮะ
ได้เป็นที่สุดท้ายวันของวันนั้นเนี่ยแหละที่หลุยส์วิตตองไปถึงเข้าไป cast ปุ๊บสิ่งแรกที่สิเดินเข้าไปเจอคือบอร์ดนางแบบ casting เยอะมากทั้งกำแพงอ่ะหลายร้อยคนอ่ะ
หลายร้อยคน
สามสี่ร้อยคนไม่แน่ใจแต่คือทั้งกำแพงอะค่ะเป็นมีแต่รูปนางแบบ
ครับ
comp card ของนางแบบแปะติดไว้แล้วก็แบบเนี่ยเหรอคู่แข่งเรา <laughs> เยอะเนาะ
สามสี่ร้อยนี่เขาจะรับกี่คนคะ
โชว์นั้นสีจำได้ว่ามีเดินห้าสิบคนมั้งคะเข้าไปยืนแล้วเขาก็ให้เดินให้ดู แล้วก็เท่านั้นแหละค่ะ จบแล้ว โอเค thank you กลับเราก็ใจแป้วแป้วไม่ได้แน่เลยเพราะเขาไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว thank you นี่แปลว่าแปลว่าได้เลยหรือว่าแปลว่ายัง
คืออย่างนี้ค่ะที่ฝรั่งเศสเนี่ย
ครับ
ประมาณว่าถ้าเราเดินให้เขาดูแล้วเขารู้สึกชื่นชอบเรา เขาก็จะให้เราไปลองชุด
ฮะ
ของเขาในโชว์ที่เขากำลังจะมีโชว์อะค่ะ เหมือนคล้ายๆไป
ค่ะ
ฮะฮะ
fitting ก่อน แล้วก็ค่อยตัดสินใจอีกทีนึงว่าจะ confirm ไหม แต่ถ้า thank you เลยคือแปลว่าไม่ชอบกลับบ้านไปเถอะ ไม่ต้อง
อ๋
อ้าว
ลองชุดเรา
อ
เราก็เออเราก็ใจแป้วอ่ะเมื่อกี้เขาก็
แล้วเมื่อกี้เขา thank you
thank you
ก็คือรู้สึกว่าไม่ได้แล้วล่ะ
เราก็รู้สึกว่าแบบได้ไหมอ่ะเขาก็ทำหน้าไม่ได้รังเกียจเรานะ ก็ก็ดูชอบเรานะ ถ่ายรูปเราเก็บไว้
อา
แต่ไม่ได้ให้ลองชุดยังไงดีเนี่ย เออก็
ฮะ
ค่ะ
ไม่ได้หวังอะไรมาก แต่ก็ยังแอบมีความหวังนิดๆอยู่ลึกๆคนเดียวอะค่ะ
แล้วก็กลับบ้าน
ตอนนั้นก็บอกแม่ว่าแบบคงไม่ได้หรอกเขาไม่ได้แบบให้ลองชุด
ค่ะ
อืมอะไร แต่หลังจากนั้นก็คิดว่าไม่ได้แล้วแหละ หลังจากนั้นโชว์
ครับ
สมมติว่าโชว์พรุ่งนี้
ฮะ
วันนี้กำลังจะนอนแล้วเปลี่ยนชุดนอนตอนประมาณเที่ยงคืน มีโทรศัพท์เข้ามาจากเอเจนซี่เสียงแบบเพลียๆนิดนึงเสียงง่วงมากแล้วแบบสิแต่งตัวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะมีรถมารับไปหลุยส์วิตตองคือแบบ
ฮะ
<gasps> อะไรนะ <laughs> ตอนเที่ยงคืนคือจะนอนแล้วเ
เหรอ
เออชุดนอนเลยป่ะครับ
ที่ยงคืน ชุดนอนแล้วต้องเปลี่ยนรีบเปลี่ยนชุดมาใหม่อีกสิบนาทีชุดรถจะมารับนะไป fitting แล้วก็แบบได้เหรอเออ
ดีใจไหมคะตอนนั้น
ดีใจมากคือแต่เรายังไม่ดีใจร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเรารู้สึกว่าแบบที่นู่น fitting เขาก็ต้องมี confirm อีกทีนึงว่าได้หรือไม่ได้
ครับ
แต่ตอนไปถึงเนี่ยเราเห็นทุกคนทำงานกันแบบคือเหมือนไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาหลายวันแล้วค่ะสิ
อ๋อ
ฮะ
ไปถึงเนี่ยวันนั้นเป็นวันแรกเลยที่ได้เจอมาร์คจาคอบค่ะ
โอ้โหก็คือเป็น Creative Director ของหลุยส์วิตตองเลยครับเป็น
เออ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ คือเขาเป็นแบบ big guy มากใหญ่มากดังมากก็ไปถึงแล้วก็อุ๊ยมาร์คจาคอบมา
ครับ
fitting ต้องได้แน่เลยอ่ะมันคือของจริงแล้วแน่เลยคือแอบคิดในใจแล้วก็เจอนางแบบแบบตัวแม่หมดเลยมีไอโทมินากะอเล็กเวก
โอ้โห
คือเยอะมากอะค่ะที่ดังๆตอนนั้นก็เข้าไปถึงเราก็ต้องไปนั่งรวมกลุ่มกับเขาเราก็รู้สึกดีว่าเฮ้ยเราอยู่กลุ่มเดียวกันเดียว
ครับ
<laughs> กับว่านางแบบที่ดังๆที่นู่นแล้วก็เรียกไป
ค่ะ
fitting ทีละคนทีละคน
วันที่เดินล่ะคะ เดินจริง ๆ
ก็
เป็นยังไงบ้างใช่
อีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมา
เดินจริง ๆ เป็นยังไงบ้าง ตื่นเต้นกว่าครั้งแรกที่เราได้เดินที่เมืองไทยหรือเปล่า
ตื่นเต้นมาก เพราะตอนนั้นเวทีแบบคือสิรู้เลยว่าถ้าสิเดินเนี่ย ดีไม่ดีหน้าเป็นยังไงปากเจอน้อยมากอะสมมติตอนเดินแบบเราต้องมีเครียดใช่ไหมปากเราจะเป็นยังไงตาจะเป็นยังไง
ฮะ
แต่งหน้าทำผมจะดีไหมภาพวันนั้นอะมันต้องออกมาแบบอยู่กับเราทั่วโลก แล้วทุกคนต้องแบบว่ามีเก็บไว้ เราก็ตื่นเต้นดิยิ่งกดดันอะคือยิ่งรู้สึกว่าแบบต้องยิ่งทำให้ดี
ค่ะ
แค่ตอนซ้อมเราก็ตื่นเต้นแล้วอะค่ะเพราะแสงมันแรงมากบนเวที
ครับ
มองอะไรไม่เห็นเลยเดินไปสุดหน้าเวทีเวทีสุดตรงไหนก็ไม่เห็น เพราะแสงมันเป็นสปอตไลท์
ครับ
ยิงมาแบบแรงมากช่างภาพแฟลชแบบเยอะมากอะค่ะที่ข้างหน้าเวทีอะแต่ก็ต้องทำเป็นมั่นใจต้องสู้เพื่อภาพที่อยู่กับเราไปตลอดชีวิตอืมค่ะ
อ๋อค่ะ ได้คุยกับคุณสีค่ะ ตั้งแต่เป็นเด็กหญิงถั่วงอก
<chuckles>
เป็นเด็กหญิงถั่วงอกค่ะ จะมาถึงวันที่ได้อยู่บนเวทีระดับโลกขนาดนี้ นี่คือแรงปรารถนาสูงสุดในชีวิตแล้วหรือยังคะ
เออเรียกว่าใช่ก็ใช่ค่ะเรียกว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ค่ะคือมันสุดๆในระดับหนึ่งสุดๆแล้วล่ะค่ะในอาชีพของนางแบบอะค่ะก็มาแตะจุดนี้ได้ก็ถือว่าตัวเองประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ในตอนแรกแล้วค่ะแต่คือด้วยความที่เราเป็นคนที่รู้สึกว่าเราต้องไฟท์กับตัวเองตลอดเวลาอะมันก็จะไม่มีที่สิ้นสุดค่ะความ
ครับ
ค่ะ
รู้สึกที่จุดสูงสุดในอาชีพอะค่ะสีก็มีความรู้สึกว่าเราอยาก เออสู้กับตัวเองมากขึ้นอยากลองสัมผัสกับงานที่ตัวเองยังไม่เคยทำอย่างอื่น
ค่ะ
อยากลองไปให้ไกลขึ้นอยากลองไปประเทศอื่นบ้างอะค่ะ
อือฮึ
เป็นความรู้สึกที่มันท้าทายกับตัวเองเป็นความรู้สึกที่อยากสู้กับตัวเองอะค่ะ
มีมีบอกไปอยากไปประเทศอื่น
นั่นอดีตนั่นอดีตในอนาคต
จะไปไหนคะ
<laughs> ก็อย่างที่ล่าสุดนะคะเมื่อวานเลยเพิ่งไปคุยมากับเอเจนซี่ Wilhelmina One นิวยอร์กค่ะก็จะไปอยู่ที่นิวยอร์กเนี่ยเดือนหน้าก็จะไปแล้วค่ะก็จะไปทำงานที่นู่นไปลองดูเผื่อแบบได้โชว์อะไรใหญ่ๆมาอีกบ้างเอามาฝากกันดูค่ะ
ค่ะ ค่ะต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีแล้วขออวยพรนะคะขอให้ได้ทำงานที่ตัวเองชอบมากๆค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้ค่ะเอ่อเชื่อว่าคุณศรีนะคะคงเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้สำหรับคนที่รู้สึกว่าฉันเคยกลัวฉันรู้สึกฉันไม่มั่นใจฉันมีปมด้อยบางอย่างลองเป็นอย่างคุณศรีไหมคะเปลี่ยนเอาความไม่มั่นใจเหล่านี้เป็นพลังแล้วก็ต่อสู้กับมันเพื่อไปถึงจุดที่เรารู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ฉันใฝ่ฝันเอาไว้วันนี้ขอบคุณคุณศรีมากค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ก็จงพราวพราวสักดาวดังดวงดาวที่สงครามพราวพราวทงนภาโอ้เธอ
รายการ Exclusive Holiday ขอเชิญแฟนคลับไทยประกันชีวิตเข้าร่วมกิจกรรมสุดพิเศษ Rest and Learn ณ หัวหิน ตลอด สอง วัน หนึ่ง คืน คุณจะได้เรียนรู้การฝึกสมาธิและลมหายใจ กับครูเล็กภัทราวดีและคุณมานพมีจำรัด เรียนทำลายผ้าเก่าแก่อายุนับร้อยปีจากโขมพัสปิดท้ายด้วยความบันเทิงสนุกสนานจากศิลปินป๊อปแคลอรี่บลาบลา สมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Passiontoproud ดอท คอม สแลช ไทยไลฟ์ พร้อมตอบคำถามเข้ามาว่า การพักผ่อนพร้อมได้เรียนรู้ในแบบของคุณทำอย่างไร หมดเขต ยี่สิบสาม กรกฎาคม ประกาศผลทางเว็บไซต์ ยี่สิบห้า กรกฎาคม รับจำนวน สิบ คู่เท่านั้นค่ะ
พราวพราวพราว
ปลูกทั้งหมดนี่ แปดร้อย กว่าเอเคอร์นะคะ
ก็ต้องบอกนะคะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ได้ขึ้นเครื่องบินเล็กค่ะ
พราวพราวพราวสกาวมันดังดวงดาวที่สงคราม